ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปั้นขลิบไส้หมูหยองน้ำพริกเผาของเรานะคะ ตัวของขนมก็จะกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำขนมปั้นขลิบค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำไส้หมูหยองน้ำพริกเผานะคะ ส่วนผสมของตัวแป้งที่ใช้ห่อนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีค่ะ วันนี้ไก่ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ ในส่วนของไส้ขนมนะคะ ก็จะมีหมูหยองแล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ การทำไส้ขนมไก่ก็จะทำง่ายๆเลยนะคะ ก็ใส่หมูหยองลงไปแบบนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำพริกเผาเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไก่จะไม่ใช้การผัดนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องนำขนมของเราไปทอดอยู่แล้วค่ะ ไก่จะใช้แค่การคลุกแบบนี้เลยค่ะ พอหมูหยองกับน้ำพริกเผาเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำในส่วนของแป้งที่ใช้ห่อกันค่ะ เทส่วนผสมลงในชามผสมค่ะ มีแป้งสาลีค่ะ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือป่น และสุดท้ายเลยก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วันนี้ไก่ขออนุญาตใช้มือเปล่าในการผสมแป้งนะคะ ก็คลุกเคล้าจนกว่าว่าแป้งจะเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการนวดแป้งต่อที่แผ่นรองนวดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้แรงเยอะหน่อยค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งออกเป็นก้อนๆค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งแป้งทั้งหมดเป็น8ก้อนนะคะ ก็แบ่งให้เท่าๆกันค่ะ พอเราแบ่งแป้งเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำพลาสติกแรปมาปิดนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งโดนอากาศค่ะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะ พอครบ10นาทีค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอครบ10นาทีนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งออกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตัดนะคะ ทำการห่อขนมค่ะ นะคะ กดขึ้นมาค่ะ กดขึ้นมาค่ะ บีบนะคะ ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ วิธีขลิบค่ะ บีบลงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ บีบค่ะ พับ บีบค่ะ พับ บีบค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไก่จะทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ พอเราขลิบขนมเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำขนมไปทอดค่ะ การทอดขนมปั้นขลิบนะคะ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ขนมลงไปเลยค่ะ คอยคนขนมด้วยนะคะ ขนมจะได้สีสวยๆค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดขนมนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ พอขนมเริ่มเหลืองดีแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ตักขึ้นจากกระทะเลยค่ะ จากนี้เราก็นำขนมไปพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปั้นขลิบไส้หมูหยองน้ำพริกเผาของเรานะคะ ตัวแป้งสูตรนี้ก็จะกรอบมากเลยค่ะ จากนี้ก็แค่เก็บใส่กระปุกนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้ถึง 1 อาทิตย์เลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ